ตอนนี้เราก็ได้รหัสใหม่แล้วนะ และตอนนี้เราก็จะมาสอนรับของฟรีกัน
เป็นโครงการที่ดีนะครับ แต่ว่าสังเกตตรงนิดเดียวอะ
ก่อนแร
คือโดยปกติแล้วอะคนเราอะ
กจะเป็น
เทศกาลปีใหม่อย่างเงี้ยครับกลับ
กดไปที่อันนี้เลย
บ้าน จะไปหาญาติไปอะไรเงี้ย เราก็ต้องซื้อของล็อตใหญ่ก่อนที่จะปีใหม่
ช็อป
ถ้าเป็นโครงการเนี้ยมันน่าจะ
สอนมารับของฟรีนะ
ก่อนปีใหม่หรือว่าครอบคลุมไปถึงหลังปีใหม่ด้วยมันจะดีเพราะล็อตแรกเราก็ซื้อไปแล้ว ซึ่งเราเอามาใช้ไม่ได้
จริงๆก็อยากให้ช่วยในส่วนของ
อันนี้จะเป็นพวก
คืออันเนี้ยถ้าอย่างของช็อปดีมีคืนนะคะมันจะเป็นเฉพาะของคนที่เสียภาษีใช่ไหมคะ
อันนี้เลยที่เราใส่อยู่นะ
แต่ก็อยากให้กระจายให้กับคน
เลื่อนไปเรื่อยๆเลย
อื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็น
นี่ไง
คน
กดรับไปเลยค่ะ
ที่ เป็นแบบอีกกลุ่ม
กดตรงนี้เลย
จะได้แบบ
เราก็จะได้แล้วนะ นี่ไง
ส่วนเงื่อนไขของมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับเปิดให้ประชาชนสามารถลดหย่อนภาษีจากค่าซื้อสินค้า
สวย ต่อไปเราจะมาสอนรับท่าทางทุกคนอาจจะรู้นะ
หรือค่าบริการที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม
แต่ใครที่ยังไม่รู้เราก็
ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2566 รวม 46 วัน
นี่ไงท่าทางนี้เลย เป็นประมาณนี้นะ
สามารถลดหย่อนภาษีได้ตามจำนวนที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 40,000 บาทครับ
อันนี้ก็จะเป็นท่าทางเก่าแล้วนะ
ไทยปี 2566 หรือว่าปีกระต่ายทอง คนไทยทั้งประเทศเตรียมต้องเผชิญกับภาวะค่าครองชีพสูงค่ะ
และอันนี้ใครที่ยังไม่มี นะ มันอยู่จะในอันนี้เลย
เปิดศักราชใหม่ 2566 กรุงเทพหรือผู้ที่ใช้บริการรถไฟฟ้า
นี่ไง หน้า สวยนะ
BTS ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะต้องนำกระเป๋าใส่เงินแรกไม่น้อยกว่า
ใคร ที่ได้ไปแล้ว
3 บาท หรือว่าปรับค่าโดยสารจากราคา
ก็ได้ไปเลยนะ ส่วนทรงผม
16.44 บาท ไปเป็น
อันนี้จะเป็นแบบฟรีนะอันนี้เราใส่
17.47 บาทต่อระยะทาง หลังผู้ให้บริการประกาศปรับขึ้นค่าโดยสารตามสัญญาสัมปทาน หลังจากที่ไม่ได้มีการปรับราคามานานถึง 3 ปี
ใครที่จะแต่ง ตัวตามเราก็ได้นะเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นแมปกระโดดกัน
และบริเวณสถานีรถแท็กซี่จะมีการปรับขึ้นราคาจากระยะทาง 1 กิโลเมตรแรก 35 บาท
บ๊ายบาย
ปรับเป็น